สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำครับวันนี้ทุกท่านอยู่กับผมกิติเหล็กชัยรับหน้าที่รายงานข่าวนำเสนอข่าวดังต่อไปนี้เทศบาลเมืองลพบุรีภายใต้การนำของนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรียังเดินหน้าแจกข้าวกล่องปรุงสุกน้ำดื่มนมและขนมสำหรับเด็ก ในกิจกรรมแบ่งปันสุขเพื่อเป็นการช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีครับ เมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2564 ที่ด้านหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรีในช่วงระยะเวลาประมาณ 11:30 น.จะมีประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีทุกวัยทั้งผู้สูงอายุประชาชนจากหลากหลายสาขาอาชีพรวมทั้งเด็กๆได้มานั่งรอรับแจกข้าวกล่องปรุงสุกน้ำดื่มนมและขนมสำหรับเด็กในกิจกรรมแบ่งปันสุขโดยเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งนำโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดขึ้น โดยกิจกรรมแบ่งปันสุขช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาโควิด -19 โดยเริ่มกิจกรรมมาตั้งแต่เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาโดยมีการนำข้าวกล่องปรุงสุกน้ำดื่มนมและขนมสำหรับเด็กมาแจกให้กับประชาชนในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองลพบุรี โดยเมนูในแต่ละวันจะสลับเปลี่ยนไปเรื่อยๆมาแจกให้แก่ประชาชนโดยมีเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรีร่วมกับอสม.เทศบาลเมืองลพบุรีคอยจัดแถวประชาชนที่มารับแจกข้าวกล่อง ให้เว้นระยะห่างมีจุดตรวจวัดอุณหภูมิใช้เจลล้างมือสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันเชื้อโควิด -19 ตามมาตรการป้องกันด้านสาธารณสุข โดยเจ้าหน้าที่ผู้มอบของให้ประชาชนก็ได้มีการป้องกันตนเองอย่างเต็มที่ทั้งการสวมหน้ากากอนามัยสวมถุงมือรวมทั้งให้ประชาชนรับของผ่านฉากกั้นเพื่อป้องกันการสัมผัสใกล้ชิดกันของเจ้าหน้าที่และประชาชนอันจะเป็นสาเหตุของการแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่าการดำเนินกิจกรรมแบ่งปันสุขช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาโควิด -19 ในครั้งนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่กำลังประสบปัญหาของการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยจะดำเนินการเป็นระยะเวลา 1 เดือนหรือมากกว่านั้นตามความต้องการของประชาชน พร้อมเตรียมนำสิ่งของต่างๆทั้งเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นเช่น แอลกอฮอล์หน้ากากอนามัยขนม และอื่นๆมาแจกแก่ประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเพื่อคืนความสุขให้แก่ประชาชนในพื้นที่ที่กำลังประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด -19 อยู่ในขณะนี้ โดยนายจำเริญ สละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวต่อว่า กิจกรรมแบ่งปันสุขนี้ ทางตนพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี ได้เคยจัดมาแล้ว 1 ครั้งในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของโควิด-19 ในรอบที่ 1 รอบที่ 2 โดยได้ช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนได้เป็นอย่างดี และในการระบาดของโควิด-19 ในรอบที่ 3 ถือว่าส่งผลกระทบเป็นวงกว้าง จึงเล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชน บางคนที่ต้องหยุดงาน ขาดรายได้ จึงจัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้น ซึ่งได้มีการแจกข้าวกล่องปรุงสุกใหม่ โดยสิ่งสำคัญคือเน้นเรื่องความปลอดภัย การสวมหน้ากากอนามัย โดยทุกคนที่มารับต้องวัดไข้ทุกคน นายจำเริญ สละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี กล่าวปิดท้ายว่า โดยการดำเนินการดังกล่าวจะดำเนินการไปเป็นระยะเวลา 1 เดือน ในช่วงเวลา 11:30 น.ในวันราชการ ทั้งนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชนที่ว่างงานของแรงงาน และคนหาเช้ากินค่ำในพื้นที่ ซึ่งได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 และจะพากันผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกัน รวมทั้งช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนได้ไม่มากก็น้อย โดยผู้ที่จะมารับจะต้องสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือ และเว้นระยะห่างครับท่านผู้ชมครับข่าวต่อไปนำมาฝากกันในวันนี้ครับนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีสั่งคุมเข้มป้องกันโควิด -19 พร้อมเน้นย้ำเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรีทุกฝ่ายต้องป้องกันตนเองในขณะปฏิบัติหน้าที่ในระหว่างที่ให้บริการประชาชน และมีการวางมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างเคร่งครัดครับหลังจากที่สถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ในจังหวัดลพบุรี โดยมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2564 จำนวน 10 ราย ทำให้จังหวัดลพบุรีมีผู้ป่วยยืนยันสะสม 236 ราย ผู้สัมผัสเสี่ยงสูง 196 ราย นายจำเริญ สละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี มีความเป็นห่วงในสถานการณ์ดังกล่าว จึงสั่งการให้เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรีทุกฝ่ายให้มีความระมัดระวังตนเองอยู่เสมอ ในการป้องกันตนเอง ในขณะปฏิบัติหน้าที่ที่ให้บริการประชาชน โดยเทศบาลเมืองลพบุรีกำหนดมาตรการเข้มงวด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ในส่วนของการให้บริการที่สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี ก็ยังคงมีมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด-19 โดยตั้งจุดตรวจคัดกรองเจ้าหน้าที่ และผู้มาติดต่อราชการ จัดสถานที่ชั่วคราว ให้บริการผู้มาติดต่อราชการ บริเวณด้านหน้าสำนักงาน เพื่อลดความแออัดของผู้มาใช้บริการ พร้อมมีมาตรการให้ผู้มาติดต่อราชการทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัย โดยผู้ที่มาติดต่อราชการทุกคน จะได้รับการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เพื่อสร้างความมั่นใจแก่ผู้มาใช้บริการ จากนั้นจะมีช่องทางติดต่อสอบถามว่ามารับบริการเรื่องใด โดยมีการบันทึกข้อมูลของผู้ที่มารับบริการทุกคน รวมทั้งผู้ที่มาจากต่างจังหวัด เพื่อคัดกรองความเสี่ยง แล้วนั่งรอตามจุดให้บริการ ซึ่งมีระยะห่างประมาณ 1 เมตร จากนั้นเจ้าหน้าที่จะดำเนินการให้บริการจนแล้วเสร็จ นอกจากนี้ เทศบาลเมืองลพบุรียังเน้นย้ำทำความสะอาดบริเวณอาคารและสถานที่ปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าจะไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค และเพื่อความปลอดภัยของประชาชนทุกคนในจังหวัดลพบุรี โดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้พยายามหาวิธีการต่างๆที่จะป้องกันเพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองลพบุรี กับประชาชนผู้มาติดต่อราชการ ทั้งนี้เทศบาลเมืองลพบุรีมีมาตรการต่างๆในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด-19 เพื่อให้การดำเนินการป้องกันควบคุม แก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เทศบาลเมืองลพบุรีจึงกำหนดมาตรการป้องกัน และขอให้ทุกส่วนราชการดำเนินการตามมาตรการอย่างเคร่งครัด ดังนี้ การตั้งจุดคัดกรองบริเวณทางเข้าอาคารสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี พร้อมจัดเจลแอลกอฮอล์ล้างมือประจำจุดคัดกรอง โดยให้ดำเนินการคัดกรองเจ้าหน้าที่ และผู้มาใช้บริการทุกคน ให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานทุกคน รวมทั้งผู้มาใช้บริการทุกคน ณ อาคารสำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาการปฏิบัติงานเพื่อป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด-19 ให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานทุกคน ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวทางเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล ในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างน้อย 1 เมตร ให้ทุกหน่วยงานในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีจัดเตรียมแอลกอฮอล์หรือแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อเพื่อใช้ในหน่วยงานและให้บริการประชาชนให้เพียงพอ ให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานจัดเจ้าหน้าที่ที่ทำการประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่อง เพื่อเน้นย้ำให้ทุกคนปฏิบัติตามมาตรการของเทศบาลเมืองลพบุรีอย่างเคร่งครัด ท่านผู้ชมทุกท่านครับ และนี่ก็คือข่าวสารและสาระดีๆจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ครับ ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณไปยังนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาครับสำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยและทีมข่าวทุกท่าน สวัสดีครับ
ฉันขอเป็นคนหนึ่งคอยมองจากตรงนี้ เพื่อที่ฉันจะส่งแรงใจที่ฉันมี ให้เธอก้าวข้ามพ้นผ่านวัน ร้ายๆเพื่อพรุ่งนี้ เราจะได้เจอวันใหม่ เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไป ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน เราทุกคนยังเป็นแรงใจให้เธอนะ เราทุกคนยังมีความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไป ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน